เอาแบบง่ายๆ ก็คือเก็บ stack ฝันมาลายที่ตัวเองให้ครบ9แล้วก็กด ulti ใส่มอนที่มี stack ผนึกสีชาติเยอะที่สุด จะได้ damage เยอะที่สุด ส่วนไอ้ที่เหลือมันเป็น damage เสริมนุ่นนิดนั่นหน่อย นั่นอีกนิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนอะไรสน stack ที่หัวเรากับ stack ที่หัวมอน ไอ้ตัวไหน stack เยอะสุดเล็งไปที่ตัวนั้นแหละ ส่วนที่เหลือช่างมัน ตีปกติไม่มีอะไร skill กดปุ๊บตี3เป้า ตัวตรงกลางโดนแรงที่สุด กดปุ๊บจะได้ ฝันมาลาย1หน่วย แล้วก็เพิ่มผนึกสีชาติให้กับศัตรูอีก1ตัว กดปุ๊บได้ stack ulti 1ขั้น stack debuff ที่หัวมอนอีก1ขั้น พรสวรรค์ถ้าฝันมาลายถึง9จะกด ulti ได้ แล้วก็ลดต้านทานอีก 20% จนกว่าจะกด ulti เสร็จ แล้วก็ถ้าเพื่อนในตี้เราทำ debuff ใส่ศัตรูอาเชลอนจะได้ฝันมาลายอีก1หน่วย ซึ่งก็คือ stack ที่เอาไว้กด ulti แล้วก็เพิ่มผนึกสีชาติให้กับศัตรูจะเป็น debuff ที่ติดบนหัวมอนอีก1ขั้น แล้วก็ถ้าหลายตัวติด debuff เนี่ยผนึกสีชาติจะเพิ่มได้แค่ขั้นเดียว กับตัวที่ผนึกเยอะสุดก็คือไอ้ผนึกนี่มันติดได้หลายตัว แต่จะเพิ่มได้แค่ตัวเดียว เพิ่มผนึกสีชาติได้ตัวเดียว เพิ่มฝันมาลายได้แค่ขั้นเดียว ต่อ1การ action ต่อ1การกด skill หรือกด ulti ของเพื่อนเรา แล้วก็ถ้าเราฆ่าศัตรูไอ้ตัวที่ติดผนึกสีชาติไอ้ผนึกนั้นจะโดนย้ายไปที่ตัวอื่นที่มีผนึกสีชาติเยอะสุดใน field นั้น ulti กดปุ๊บเล็ง1ตัวตัวตรงกลางตัวที่เราเล็งโดน damage แรงที่สุดส่วนตัวอื่นก็จะโดน damage น้อยลงไปตาม แล้วก็จะมี damage อันเล็กๆ นั่นก็คือไอ้ Rain Blade อันนี้มี damage เล็กๆติดอีกเยอะแยะมากมาย ulti เนี่ยกดได้ 3 ครั้ง 1 ครั้งที่กดเนี่ยจะลบ stack ผนึกสีชาติออกไป 3 ขั้น ซึ่งทุกๆการลบ stack ผนึกสีชาติเนี่ยจะทำให้ศัตรูโดน damage สายฟ้าเพิ่มอีกมันจะเป็นเลขเล็กๆน้อยๆอันนี้อย่าไปสนใจเลยเอาเป็นว่ามันแรง แล้วก็ไอตัวที่เหลือที่อยู่ข้างๆ ก็จะโดน damage อื่นอีก ส่วนระหว่างกด ulti เราก็เพิ่ม stack ผนึกสีชาติที่หัวมอนไม่ได้ ลบผนึกสีชาติทั้งหมดที่หัวศัตรูออกด้วยถ้ากด ulti เทคนิคกดปุ๊บเมื่อเริ่มแต่ละ wave จะ damage สายฟ้าผ่าใส่ศัตรูแปะแล้วก็เบรกเกาะประมาณ 2 หน่วย 2 ข้อ หลังจากกดเทคนิคไปแล้วจะได้รับฝันมาลาย 1 หน่วย แล้วก็จะแปะผนึกสีชาติแก่ศัตรูอีก 1 ตัว 1 ขั้น เราได้ stack 1ศัตรูโดน stack 1 แล้วก็ถ้าตีมอนทั่วไปจะฆ่ามอนตัวเล็กทันที ถ้าตีไม่โดนก็ไม่เสียเทคนิค test up ให้หมด ตีปกติไม่ต้อง up ก็ได้เม็ดซ้ายเมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะได้รับฝันมาลาย 5 หน่วย ก็คือ stack ที่เราเอาไว้ใช้กด ulti แล้วก็จะเพิ่ม stack ที่ติดที่หัวศัตรูนั่นก็คือผนึกสีชาติอีก 5 ขั้น ใส่ศัตรู 1 ตัว test อันนี้ตัวละครในทีมเรามีผ่านลบล้าง 1 ตัวหรือ 2 ตัว นอกเหนือจากอาเชรอนแล้วจะทำให้การโจมตีปกติ skill ulti ทำ damage เพิ่มขึ้น แนะนำใส่ 2 ตัว ใส่ 2 ตัวที่ไม่นับอาเชรอนนะก็คืออาเชรอนแล้วก็ลบล้างอีก 2 ตัว เพราะว่าถ้าใส่ตัวเดียวเนี่ย damage หายค่อนข้างเยอะไอ test อันนี้หลังจากถ้าไม่ตายที่เรากด 3 ทีไอ Rain Blade เนี่ยก็คือกด spacebar 3 ที ตึกตึกตึกโดนศัตรูเป้าหมายที่มีผนึก จะทำให้อาเชรอนสร้าง damage เพิ่มอีก ซ้อนได้ 3 ขั้น เป็นเวลา 3 turn แล้วพอปล่อย การฟันขั้นสุดท้าย ไอตอนฟันระเบิดตุ้มขั้นสุดท้ายน่ะจะสุ่มสร้าง damage อีก 6 ครั้ง Light Cone 4 ดาว แรงสุดก็คงจะเป็น Good Night Sleep Well แหละ อ่ะ 5 ดาวแรงสุดแน่นอนประจำตัว ได้ cri dam แล้วก็เก็บ stack ได้ง่าย เพราะว่าตีถ้าเราตีปุ๊บศัตรูจะติดฟองว่างเปล่า 1 turn ทำให้เราสร้าง damage จากท่าไม่ตายเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นอีก 24 เปอร์ damage ท่าไม่ตายเพิ่มอีก 24 เปอร์ Silver Wolf ใส่แบบแก้ขัดได้
ผม Silver Wolf เก็บไว้ Silver Wolf ดีกว่า
แต่ Silver Wolf เก็บไว้ให้ Silver Wolf ดีกว่า หรือเก็บไว้ให้ตัวอื่นดีกว่า ของเวลใส่ได้ไหม ได้ ของคาบก้า ใส่ได้ แต่ก็นั่นแหละของคาบก้า ก็จงไปใส่ให้คาบก้าซะ ร้านเฮอร์ต้าใส่ได้ไหมอย่าไปใส่เลย Relic ก็ใส่เซตนี้แล้วกันนะ เซตใหม่เนี่ย สร้าง damage แก่ศัตรูที่ติด debuff แล้วก็ได้ cri rate cri damage เพิ่ม ถ้าตีศัตรูที่ติด debuff แล้วก็ถ้าเราแปะ debuff ใส่ศัตรูเป้าหมายเนี่ย ไอ้ cri rate cri damage นี่ก็เพิ่มขึ้นอีก 100% 1 turn ส่วนประดับก็ใส่เซตแป๊บซี่ได้ ATK ถ้ามีเพื่อนผ่าเดียวกัน cri rate เพิ่มขึ้น 12 อย่างน้อยแค่ 1 คนก็พอ ทีมอ่ะทีม แน่นอนตัวฮิวก่อนเลย 1 ตัว ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ย แนะนำเป็นตัวลบล้าง ไม่ใช่แนะนำมันต้องใส่ตัวลบล้างไม่งั้น มันไม่แรงสายฟรีก็เปล่ากับกุ้ยเปลี่ยนเปล่าเป็นซิลเวอร์บูฟหรือจะเปลี่ยน กุ้ยเป็นซิลเวอร์บูฟก็แล้วแต่คาบก้าอาเชรอนแบ็กสบอนได้ไหม เล่นได้ไหมก็เล่นได้ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่คิด point ไม่พอ หรือจะไปใส่ตัวอนุรักษ์แล้วไปใส่ Light Cone อันนี้ หน้าโทปาสอันนี้ ถ้าศัตรูตีเราศัตรูจะติด dot ไฟ นั่นทำให้ stack โยมิขึ้นด้วยนะครับทำให้กด ulti ได้เร็วขึ้นอีก ดังนั้นอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ตัวที่จะพอใช้ได้เนี่ย มันก็มีเจอผาดฟู่ฉวน ตัวที่ยังไม่มาอย่างอเวนเทอรีน อีโดลอน เมื่อสร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายที่อยู่ภายใต้เอฟเฟกต์ debuff แล้ว cri rate เพิ่มขึ้น 18 เปอร์ เปิด Light Cone คุ้มกว่า แปะ stack ง่ายขึ้นด้วย E2 ต้องมาเปิด E2 ลดจำนวน path ลบล้างที่จำเป็นสูงสุดของ trace ลง 1 ตัว เมื่อเริ่มต้น turn ของตัวเองจะได้รับฝันมาลาย 1 หน่วย E3 Level ulti E4 เมื่อศัตรูเข้าสู่การต่อสู้จะทำให้ศัตรูดังกล่าวติดสถานะความเปราะบาง damage ถ้าไม่ตาย และจะได้รับ damage ถ้าไม่ตายเพิ่มขึ้น 8% E6 ก็คือทะลุต้าน damage 20 เปอร์ แล้วก็ damage จากตีปกติกับ skill จะถือเป็น damage ถ้าไม่ตาย ตีไม่สนธาตุด้วย ถ้าศัตรูเกราะแตกก็จะถือว่าเป็นเบรกไฟฟ้า
私を楽しませてくれる？